อันเนี้ยนะ มีสปอนเซอร์ให้มา
สปอนเซอร์ให้มาครับ
อยู่หัวโต๊ะตรงนี้ครับ
เออ
มีคุณ คุณจิน คุณมะลิ คุณซาตากิ คุณฮอนดะ แล้วคุณคาโต้ แต่ผมรู้แล้วว่า เอ่อตอนนี้ทุกคนสนุกกับการที่จะได้รับเอ่อของรางวัลมากกว่าการจะเล่นเกม อันนี้มันก็มีเยอะพอสมควรนะ
อืม เยอะเยอะเยอะ
ผมไม่คิดว่าแต่ละคนเนี่ยกลับไปแล้วมือเปล่าอ่ะอาจจะมีโอกาสได้
หลาย อ่าใช่ใช่ใช่เลย แล้วยังไง
น้องออย
กติกาน้องออยมาน้องออยมาน้องออยมากติกาเป็นยังไง
ในที่นี้นะมันมีอยู่
ในทีนี้
แต่ละซองจะมีราคาไม่เท่ากัน
อ่า
แล้วแต่ว่าใครจะได้เท่าไหร่ไป
อ่า
นะครับ เอ่อ อาจจะได้สองซองสามซองแล้วแต่ละกันเดี๋ยวผมจะจับให้เอาน้องออยประกาศ
เอาจับฉลากเลยเหรออ่ะมา เอาเดี๋ยวผู้การล้วงเลยน้องออยอ่าน จับเลยเหรอเอางี้ ผมให้ให้เกียรติท่านหน่อยไหม เชิญมิสเตอร์ นะอยากจะแจกกันไหมเชิญโฟร์แมนดีกว่าโฟร์แมนแผนก packing คุณอุลาอุลาขำมี
หลับอยู่ขึ้นมาเร็ว
เชิญนะเชิญมาจับเอาสักกี่รางวัลดีอุลาห้าอัน
สิบห้ารางวัล
สิบห้ารางวัลคนละห้ารางวัลโฟร์แมนอุลาจับห้ารางวัลให้น้องออยอ่าน อยากแจกอยากแจก ยืนให้น้องออยเลยโฟร์แมนครับยืนให้น้องออยเลยน้องออยประกาศไปเลย
Machine หนึ่งค่ะ
แมตช์ที่หนึ่ง
มาโนทองเก่ง
มาโน่พลังกินมาเลยให้ไว ห้ารางวัลครับโฟร์แมนครับ
ฟอร์มิ่งค่ะ
ฟอร์มิ่งครับ
จรันจลัดค่ะ
จลัดคุณจลัดคุณลุงเจนลูกน้องผมเองมาเลยมาให้ไวมาโน่ทองกิน ต่อไปเลยน้องอ้อย
ต่อไปนะคะเมนเดลค่ะ
เมนิว
คุณสรศักดิ์ค่ะ
สรศักดิ์บดิวห้ารางวัล
วันที่สี่ค่ะ
รางวัลสี่
Machine หนึ่งค่ะ
แมตช์ที่หนึ่งครับ
ชาติชายสายเชื้อค่ะ
ชาติชายสายเชื้อแมตช์ที่หนึ่ง ในซองนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับไม่มีกำหนดไปเสี่ยงเอง
รางวัลที่ห้าเมนเดลนะคะ
เมดิวแล้วเราเนี่ย
คุณอนิรุทธค่ะ
อารุธเมดิวโฟแมนรุธ อ่ะต่อไปขอเชิญโฟแมนผมนี่มาลูกพี่ผมเองพี่ต๋องเชิญห้ารางวัล
เร็วเร็ว
ในซองไม่รู้เท่าไหร่นะครับไปเสี่ยงกันเองเพราะเขาให้มา ห้ารางวัลพี่ต๋อง น้องน้องออยอ่านเลย
Finishing สองค่ะ
finishing สอง
พี่เผือกค่ะ
เพื่อเพื่อจองงาม ให้ไว
มาร์ติ้งค่ะ
เพื่อ มาร์กิ้งต่อไปเลย
ประทีปแสงแก้ว
ปฏิแสงแก้ว
แมนเทน
แม่แล้วแล้ว
เสถียรสา
สัเถียรสัเถียรโฟร์แมนเสถียรเชิญเลยครับให้ไวเลยครับ คนที่สี่ คนที่สี่
คุณโสพลค่ะ Planning สอง
โสพล
โสพลศรีวิชัย
โสพลศรีวิชัย
สุดท้ายวันละ
ใครเอ่ย
Maintenance ค่ะ
แม่นั้นแล้ว
ทักษิณโลขันค่ะ
ทักษิณทักษิณมาแล้วอยากได้อ้าวเดี๋ยว อีกห้ารางวัลเชิญ โฟร์แมนแผนก machine หนึ่งครับ โฟร์แมนแผนก machine หนึ่ง คุณประดิษฐ์อยู่ไหมเดี๋ยวอยู่ไหมคุณประดิษฐ์
อ่ะเปลี่ยนใหม่ ในกระเป๋าใครมีแบงค์ร้อย ใครเร็วสุดเดินขึ้นมา สิบคนสิบคนสิบคน สิบคนพอ พอ
โอ้ยตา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 ยพูดแล้วเยอะไป พูดแล้วพอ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  ตายเลย
ยืนก่อน
ตายเลยตายเลย โอ้โหดี
เดี๋ยวก็เดี๋ยว